อ๋อโอเคเล่นยังไงเล่นยังไงปีนขึ้นไป โอ้เก่งมากๆเลย โอเค เยี่ยมเลย
ต้องในดีอ่ะ
ฮะ
ในดี
ลงยังไงอะน้องจะลงยังไงน้องลงเลย เซล่าแต่ว่าตัวเล็กมาอีกแล้ว ระวังชนกัน แล้ว CELINE เขาจะตกหรือเปล่าว่ามันสูงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห CELINE เขาปีนขึ้นไปสุดคนเดียวเลยเหรอ เฮ้ยปีนขึ้นไปได้ยังไงอะเด็กๆ
คะ ซีรีส์สุดยอด
CELINE ปีนขึ้นไปได้คนเดียวกันเลยอะ
เขาปีนขึ้นไปเองเลยเหรอ
เออปีนขึ้นไปเองเลยอะเดินอยู่ดีก็ดุ่มๆเดินขึ้นไปเองเลยอะ
นี่ซีรีนมาปีนฝั่งนี้ลูก
CELINE ระวังลื่นนะคุณแม่เตรียมจับหน่อย โอ้ยระวังลื่นระวังลื่น
ซีรีนนี่แข็งแรงเนาะ
โอ้ยเดี๋ยว
แล้วแม่จะปีนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซล่าเซล่ามาเล่นอันนี้บ้างสิเซล่ามาเล่นอันนี้บ้างสิ
ไม่อันนี้มันเปียกน้ำ
อันเนี้ยเขาให้ทำอย่างนี้เนี่ยน้องน้องเหยียบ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 ตามอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยน้องขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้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 ย เออรู้น้องใช้มือทั้งมือแล้วก็ทั้งมือแล้วก็จับด้วยเหยียบแล้วก็จับ โอ้โอ้โอ้โหเก่งกันมากๆเลย
ซีรีนเรา advance ไป
CELINE เราจะไปทำแบบพี่เขาเหรอ ลงมาค่ะเก่งมากเลยค่ะ
มีโบด้วย
เสร็จแล้วไปถ่ายรูป rainbow กับคุณแม่หรือเปล่าไปหรือเปล่า
มาไหม
ปีนขึ้นไปเร็ว โอ้ยระวังตกนะ เก่งมากๆเลยค่ะเยี่ยมเลย
จะได้ไม่เล่นค่ะ แม่รู้นะเราอ่ะ ซีลีน ซีลีน ซีลูก
เซล่าไม่ลงนะเซล่า
สวยแม่กด สวยแสงสวยตรงนี้
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
ใส่ลูก จ๋าลูก จีนมานี่แล้ว จ๋า สุดยอดเลยอะเราอะ แต่จีนสุดยอดกว่าเลยอะขึ้นไปได้ไงแม่งงเลย
เออ เซล่าคุณพ่อจะไปนั่งฝั่งนู้นแล้วนะ พอแล้วพอแล้วเซล่าพอแล้ว
ซีนจ๋า
เซล่าคุณพ่อไปนั่งฝั่งนู้นแล้วนะไปกับพ่อไหม เนี่ยไปนั่งฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเก้าอี้สวยด้วย
อุ้ยดอกไม้เหรอมีดอกไม้ด้วยเหรอ
กางเกงเลอะหรือเปล่าชุดเลอะหรือเปล่าทำแบบนั้นอ่ะไหนมาดูซิ เฮ้ย ปาเซล่าไปฝั่งนู้นกันปะ ปาคุณแม่ไปนั่งฝั่งนู้นกัน นู่นไง เซล่าคุณพ่อกับคุณแม่ไปนั่งฝั่งนู้นแล้วนะ เขาโต๊ะเก็บไงตอนแรกโต๊ะมันต้องอยู่ตรงกลางแจ้ง โต๊ะยาวเนี่ย คุณแม่ไปนั่งตรงนู้นเนี่ยไปนั่งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออสวยเนาะ ก้นดำตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย
โอ้ยระวังลื่นกันนะเด็กๆคุณพ่อช่วยไม่ไหวหรอกนะ
ดูซีดีเนี่ย สุดยอดจริงๆเลยเราเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
เออ เออ อ๋อ ชวนยายมาเล่นเปล่าชวนยายมาเล่นชวนยายน้องมาเล่นเปล่า ชวนน้องนั่งอยู่อ่ะไปชวนยายน้องมาเล่นหรือเปล่า ขอยาง
แต่ว่า
เซล่าไปนั่งพักในห้องแอร์ก่อนได้ไหม ร้อนแล้วปะ ไปนั่งพักไปหาคุณแม่ก่อนปะ เซล่า CELINE ไปหาคุณแม่กันเร็ว